สวัสดีนะคะ random แรนใจกลับมาเหมือนเดิมนะคะ มาค่ะ วันนี้เราจะมาอ่านพลังงานไพ่นะคะ ความรักกันเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาสับไพ่กันนะคะ วันนี้พลังงานเข้าสู่ช่วงของวันพระใหญ่แล้วเนาะโอเค มีใครแบบ อารมณ์อึดอัดฟึดฟัด อะไรอย่างงี้ป่ะ คิดถึงใครมากๆอะไรอย่างเงี้ยแบบมันจะแบบแรงๆเป็นพิเศษไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวเรามาอ่านไพ่กันดูนะคะว่าจะเป็นยังไงนะ นี่ก็จะสับไพ่เหมือนเดิมค่ะ แล้วลี่ก็จะอ่านนะคะตามที่ feeling หรือความรู้สึกที่ลี่อ่านออกจากหน้าไพ่ออกมานะคะ ใครที่รู้สึกว่าช่วงนี้นาน สคริปต์ข้ามผ่านไปได้เลย แต่ถ้าไม่ได้ไม่ต้องแบ่ง <laughs> เริ่มค่ะมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ พลังงานฝั่งคุณเป็นยังไงบ้าง8เหรียญขึ้นมา ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่คุณค่อนข้างที่จะ ขอพรบ่อย นะคะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอพรเป็นประจำด้วยนะ ขอให้แบบ ตัวเราอะมีความเจอแต่เรื่องของความสบายใจ เจอแต่เรื่องที่แบบ ทำให้เรารู้สึกว่าไม่ทุกข์ไม่เครียดเนาะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่แบบพึ่งพาพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของศาสนาไหนก็แล้วแต่ฟังได้หมดนะคะ หรือถ้าบางคนไม่มีในเรื่องของศาสนาเนี่ย คือคุณก็มีการบ่งบอกหรือพูดกับตัวเองว่าขอให้ฉันเจอเรื่องที่มันสบายใจ หรือเป็นช่วงที่แบบเราบำบัดทางด้านจิตใจได้ดีขึ้นเนาะ บางคนอาจจะอยู่ในขั้นของการทำโยคะ ก็ได้ทำอะไรที่เป็นจิตที่เป็นสมาธิมากขึ้นนะคะเนาะ พลังงานฝั่งเขาเป็นไงบ้าง เอ็มเพจขึ้นมาจ้ะ เดี๋ยวไพ่ใบนี้หมายถึงใคร ขออีกสักใบ พลังงานวันนี้ขึ้นมาเนี่ย ตัวเขาเองอะค่ะ เขา พยายามเฝ้ามองดูคุณ เขารู้สึกกับคุณดีเหมือนกันนะ เพราะว่าไพ่ Empress ขึ้นมาคือคุณเหมือนแบบเหมือน เป็นแม่ของลูกเขาหรือแบบอยากอยู่กับคุณไปนานๆอะenergy วันนี้ดี energy เปลี่ยนค่ะ แต่เขามีความกังวลเหมือนกันว่าเขาจะรักษาพลังงานนี้หรือสิ่งตรงเนี้ยได้ตลอดรอดฝั่งไหม หรือดูแลคุณไปได้ดีแบบนี้ตลอดไหมอะลี่ก็จะโยงมาถึงจุดนี้เหมือนกันนะคำว่าขอความสบายใจอ่ะนั่นแปลว่าคุณอาจจะไปไหว้พระด้วยกันก็ได้นะพอไพ่คู่ขึ้นมา ไหว้พระขอพร ไปช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่แบบปีใหม่แล้วไปด้วยกันบ่อยนะคะวันนี้เป็นพลังงานไพ่คู่ขึ้นมาเป็นเหมือนความเป็นคู่รักขึ้นมาค่ะลูกดวงเนาะไม่ใช่ว่าแบบเลิกคุยกันหรือไม่ได้คุยกันนะอ่ะแล้วพลังงานฝั่งคุณเป็นไงบ้าง ไพ่เดินทางขึ้นมาจริงๆ เนี่ย Family แสดงว่าตัวคุณกับเขาเนี่ยคบหาดูใจกันหรือเป็นแฟนกันค่ะแล้วก็ถ้าบางคนสถานะเนี่ยมันเหมือนพาไปเจอญาติผู้ใหญ่อะหรือได้ไปเจอญาติผู้ใหญ่ซึ่งกันและกันนะคะเดินทางมีการเดินทางไปไหนด้วยกันบ่อยขึ้นนะคะพลังงานฝั่งเขาเป็นยังไงหรือวางแผนที่จะไปเที่ยวด้วยกันเนี่ย แต่ให้ระวังเรื่องอุปสรรคนิดนึงเพราะว่าเขาอาจจะมีในเรื่องของงานเข้ามาทำให้มันไม่ตรงไปตามแผนที่คุณกับเขาวางแผนกันไว้อันนี้ก็ต้องให้ระวังเรื่องนี้ด้วยนะคะ นี่ดูที่ไมค์นิดนึงว่ารีบเปิดไมค์แล้วหรือยังเปิดแล้วนะคะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะพูดแล้วเสียเวลาฟรีๆนะคะอ่ะ ให้ระวังเรื่องอุปสรรคที่เกิดขึ้นจากงานกระทันหันด่วนแล้วมันไม่ตรงไปตามแผนที่วางไว้ให้ระวังเรื่องนี้นะคะ ส่วนตัวคุณนั้นเนี่ย โอ้เห็นไหมอันนี้คือความฉลองเฉลิมฉลองแต่มันก็มีในเรื่องของอะไรที่มันงอกขึ้นมาก็ให้ระวังเรื่องนี้ค่ะไพ่แค่ออกมาเตือนเฉยๆเป็นพลังงานที่ เขาอาจจะติด ในเรื่องของธุระกระทันหันมันเลยทำให้แผนที่วางไว้เนี่ยไม่ตรงไปตามแผนนะคะอ่ะ พลังงานฝั่งเขาเป็นยังไง สองจิตสองใจเลือกยังไงดีจะเลือกงานหรือเลือกคนรัก ลังเลมีความลังเลใจนะคะฝั่งเขาเนี่ยอ่ะ ฝั่งคุณก็อาจจะมีความเข้าใจเขานะคุณก็อาจจะให้เขาเลือกงานไปก่อนหรือแบบโอเคเข้าใจได้ปรับแล้วก็ยืดหยุ่นได้นะคะหรือถ้า คุณมาฟังคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่าเหตุการณ์นี้มันยังไม่เกิดแล้วมันดันไปเกิดจริงๆหรือในช่วงเวลาสถานการณ์ช่วงที่เป็นช่วงหยุดยาวหรืออะไรเงี้ยแล้วมันเกิดขึ้นจริงๆคุณอาจจะต้องทำความเข้าใจเขาตรงในส่วนนี้ด้วยนะ อย่าแบบไปเอาปมนี้หรือเอาเรื่องราวนี้มาเก็บเป็นเรื่องทะเลาะกันได้นะคะ ต่อมาค่ะ5ไม้เท้าสูญเสีย ให้ระวังนะคะในเรื่องของการทะเลาะกันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเอาจุดนี้มาเป็นจุดที่ทำให้เราทั้งคู่ทะเลาะกันหรือไปกันไม่ได้ให้ระวังเรื่องนี้นะคะ แล้วก็เรื่องที่คุณกับเขาเนี่ยมีปัญหาเป็นประจำเนี่ยอย่าพยายามให้เกิดในช่วงที่มันเป็นช่วงที่มันเป็นเทศกาลดีๆนะคะเนาะเราได้เข้ามาฟังเนี่ยมันก็อาจจะเป็นพลังงานที่ ที่เราได้ฟังหรือคุ้นหูคุ้นชินในหูเราหรือ ในความคิดเราอยู่ก่อนแล้วเพราะฉะนั้นอะ พยายามทำความเข้าใจเขานิดนึงนะ บางทีเขาเลือกไม่ได้จริงๆคือแบบบางทีเขาเลือกไม่ได้ตรงที่ว่าเขาก็ต้องเลือกงานก่อน หรือเลือกสิ่งที่ต้องไปทำแบบภารกิจด่วนก่อนๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วตัวคุณอาจจะต้องเข้าใจเขานิดนึงนะเห็นไหม เป็นพลังงานนี้จริงด้วยมันแบบอาจจะไม่ตรงไปตามแผน แล้วคุณก็อาจจะไม่ค่อยรับฟังเขาเท่าไหร่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาไพ่บอกว่าให้เขาไปทำ อย่างอื่นก่อนนะคะหรือไปทำธุระของเขาให้เสร็จแล้วค่อยว่ากันอย่าเอาตรงนี้มาเป็นเรื่องที่ทำให้คุณกับเขาขุ่นข้องหมองใจกันเลยมันเป็นเทศกาลดีๆเนาะ พยายามนึกถึงสิ่งดีๆที่ทำให้แก่กันค่ะ ทำไมวันนี้ energy เป็นแบบนี้แหวกแนวจริงๆเคยมีคนมาคอมเมนต์ ลี่ใน random ก่อนๆว่าพลังงานไม่เห็นเปลี่ยนเลยคุณลี่อะไรเงี้ยวันนี้เปลี่ยนนะอันนี้จริงๆ อ่ะ ไพ่จัสติสขึ้นมานะคะ ขอให้ใช้เหตุและผล ตัวเขาเองอ่ะเหมือนพูดมาว่าขอให้ใช้เหตุและผลนะอย่าใช้อารมณ์อย่าใช้ในสิ่งที่แบบมันดูไม่เป็นเหตุไม่เป็นผลเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ ได้ไหม นะ เขาเหมือนขอร้องอ่ะขอร้องคุณว่าแบบเข้าใจในสิ่งที่เขาเลือกหน่อยเข้าใจในสิ่งที่เขาตัดสินใจหน่อยนะเขาแบบไม่ได้แบบไม่ให้ความสัมพันธ์กับคุณแต่บางทีเขาถูกบังคับหรือมันจะต้องทำอ่ะมันก็ต้องไปทำจริงๆนะคะ คุณฉันเห็นไพ่คุณแอบงอนเขาอะ ต่อให้รีบบอกว่าพยายามเข้าใจอะแต่ไพ่คุณไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะ energy เนี่ยลองดูนะคะมันอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้หรือมันเกิดขึ้นแล้วคุณถ้ามันเกิดพลังงานเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าอะตัวคุณก็จะแบบมีความงอนเขาแล้วแบบไปคนเดียวก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเธอไม่ไปฉันไปเองก็ได้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่อยากจะแนะนำคนที่เข้ามาฟังยังไงลี่จะเปิดแค่ว่าไพ่อยากจะแนะนำคนที่เข้ามาฟังยังไงเพราะว่าตัวเขาเองอ่ะเขาไม่ได้มาฟังเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องบอกคนที่เข้ามาฟังอยู่แล้วใช่ไหมล่ะว่าอยากแนะนำยังไงเนี่ยขอ3ใบค่ะมาตรงๆเลยมาอยากแนะนำยังไงให้ความสัมพันธ์นี้มันโอเคคะ บำเรอสุข เดียวดายแล้วก็ยุติธรรม คุณเชื่อไหมถ้าคุณเข้าใจเขาแล้วคุณมองเขาแบบเข้าใจจริงๆนะ คุณจะได้รับกลับคืนมา มากกว่าสิ่งที่คุณไม่เข้าใจเขาอีกบอกเลยนะคะ มันจะมีเรื่องใจฟูหรือเรื่องที่เขาทำให้แบบชดเชยหลังจากนั้นน่ะ สมมติว่าเขามีความจำเป็นที่เขาอาจจะไปตามแผนตามนัดคุณไม่ได้ก็จริงนะ ทุกคนนะ ฟังดีๆนะ แต่หลังจากนั้นเนี่ย คุณจะมีเรื่องที่ เป็นเรื่องดีๆ หรือเรื่องที่แบบดีต่อใจคุณน่ะ เข้ามา เขาค่อนข้างที่จะ ตามใจคุณมากๆนะคะ หลังจากที่แบบ เขาอาจจะเลื่อนแผนเลื่อนนัดกระทันหันน่ะ แต่หลังจากนั้นน่ะ เขาจะให้คุณแบบ เนี่ยแทบจะตัวลอยเลยเห็นนะ แทบจะตัวลอยเลยนะ เพราะฉะนั้นทำ energy ที่ลี่แนะนำดีๆ ถ้าใครได้มาฟังคลิปนี้แล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกับ คู่รักของคุณ แฟนของคุณ ภรรยาหรือสามีของคุณทำเป็น energy นี้ไว้ เพราะว่า อันนี้ที่ลี่อ่านลี่รู้สึกว่ามันไม่ใช่สถานะของคนคุยไม่ชัดเจนด้วยซ้ำมันเป็นสถานะของคนที่มีแฟนแล้ว แล้วก็เป็นสถานะของคนที่คบหากันแบบ เป็นสามีภรรยา หรือ เป็นการคบหากันแบบที่ คนทั้งคู่อะ รู้จักคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่าย หรือรู้จักญาติพี่น้องทั้งสองฝ่ายแล้วอะค่ะนะคะ พลังงานเป็นแบบนี้ ถ้าใช่หรือตรงยังไงก็ ฝากมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะเนาะเพราะช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลลี่ก็อยากให้ทุกคนเนี่ย พบเจอแต่เรื่องของ ความสุขนะคะ มันเป็นเทศกาลส่งท้ายปีเก่าเพื่อต้อนรับปีใหม่ แล้วก็ที่สำคัญลี่เคยได้ยินเรื่องราวหนึ่งนะคะในเมื่อเรามาอ่านในแบบนี้แล้วลี่ก็อยากจะบอกทุกคนว่า เขาบอกว่าถ้าช่วงปีใหม่อ่ะ เราได้ทำอะไรอ่ะ เราได้ทำกิจกรรมอะไรในช่วงปีใหม่แบบช่วงปีเก่าที่จะ ขึ้นไปสู่ศักราชใหม่จริงๆอ่ะ เราก็จะได้ทำสิ่งนั้นทั้งปี ลองดูลองดูนะคะเชื่อหรือไม่ก็ลองเอาไปใช้ดูค่ะรีบเคยได้ยินมาแล้วก็ แต่รู้ว่าถ้าฉันอยากทำงานฉันต้องทำงานในช่วงหยุดปีใหม่ปะแล้วก็แบบแล้วฉันจะได้มีงานมีเงินในช่วงนั้นไม่รู้ไง มันก็อาจจะเป็นไปได้ นะคะนั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูว่าถ้าวันสุดท้ายของปีแล้วมันมีอะไรที่เราชอบหรือเราอยากที่จะไปทำหรือเราอยากจะไปหาความสุขให้กับตัวเราเองอ่ะก็ลองทำในช่วงวันนั้นดูนะคะเป็นทริคแบบ เกร็ดเล็กๆน้อยๆที่แบบรีเอามาฝากทุกคนในคลิป random นี้ที่ใครเข้ามาฟังเนาะโอเควันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะขอให้ทุกคนนะคะเจอแต่เรื่องดีๆนะคะในชีวิตแล้วก็ถ้าเกิด เจอในเรื่องของอุปสรรคหรือปัญหาใดๆนะคะก็ขอให้มีสติรู้ปัญญารู้แล้วก็แก้ไข ในสิ่งนั้นได้โดยรวดเร็วแล้วก็เป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับคุณเนาะวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะทุกคนวันนี้สวัสดีนะคะ